กิจกรรมกับโค้กซีโร่โนชูการ์
ใช่ครับผมก็ ปีนี้นะครับโค้กซีโร่ก็มีกิจกรรมเป็น Coke Food Marks นะครับผมก็เป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับตรงนี้ที่นี่ที่บรรทัดทองแล้วก็จริงๆมีอีกหลาย ๆ ที่เลยครับทั่วประเทศไทยเลยยังไงก็ฝากแคมเปญ Coke Food Marks กับโค้กซีโร่ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะถามว่าเมนูไหนที่น้องพีพีชอบทานกับโค้กซีโร่
ชอบทานกับแฟน
เอ้ย
ว้ายเอาใหม่นะเอาใหม่อ่านไม่ทัน
ทานโค้กซีโร่กับแฟน
อ่าน
ทานโค้กซีโร่กับแฟนทาน
เออ
แล้ว
กับใครทานกับอะไรก็อร่อย
อ่า
อ๋อ เอา
เพราะว่าโค้กซีโร่เนี่ยแบบทานได้กับทุกเมนูครับผมแล้วก็ถ้าส่วนตัวอย่างเงี้ยถ้าแถวย่านเนี้ยพี่ก็ชอบกินแบบว่า มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งคือเป็ดย่างครับผม
แต่กาแฟนี่เป็นมุกเนาะ
เป็นมุกเป็นมุก
ค่ะค่ะแต่ว่าได้ร่วมกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะแฟนคลับก็มามากมายเลยบรรทัดทองแตกเลยวันนี้
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ทางโค้กได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับผมให้มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยข้างนอกอยู่เต็มเลยนะครับแล้วก็มีผู้โชคดี 24 คนตรงนี้ด้วยครับผมก็สนุกมากๆครับแล้วก็เป็นอีกปีที่รู้สึกว่าเราก็ดีใจทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับครอบครัวโค้กครับ
ค่ะค่ะก็เหมือนเราถูกโฉลกกับสีแดงเนาะ
สีแดง
เออ
ครับก็
พีพีชอบสีแดง
เพิ่งชอบสีแดง
ใช่ ค่ะเอาพูดถึงคอนเสิร์ตแล้วกันเนาะค่ะอันนี้ก็คือปล่อยวันวาระเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ครับผม ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็สามารถไปจองบัตรวันจองบัตรก็ปล่อยไปแล้วนะครับผมก็ใช่ไหม วันจองบัตรเราปล่อยไปแล้ว 2 กรกฎาคมครับผม 6 โมงเย็นนะครับ ก็สามารถไปกดจองกันได้เลยทั้ง 2 รอบ 31 สิงหาแล้วก็ 1 กันยายนนะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผมสำหรับ Billkin and ppkritt Double Trouble Concert ครับ
ความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้าง
ความพร้อมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบว่าตอนนี้คือทุกอย่างสรุปเสร็จหมดแล้วครับผม ตอนนี้เตรียมตัวจะซ้อมกันแล้วครับ
เออ
แล้วก็จริงๆรอบิลกินเขากลับมาจากต่างประเทศก่อนด้วยครับผมก็เดี๋ยวก็กลับมาปุ๊บคิวเรา match ตรงกันก็เดี๋ยวเราก็เริ่มซ้อมนะครับ
แต่เหมือนสลับกันไปทัวร์ต่างประเทศตลอดตลอด
ก็สลับกันตลอดครับผมก็เหมือนแบบพอเขาบินไปหนูก็แบบเขากลับมาหนูบินไปต่อเขากลับมาบินไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้นะครับที่แบบว่าเหมือนมีงานต่างประเทศแบบค่อนข้างเยอะมากครับ
ค่ะ day one ที่จะได้เจอกันเลยเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้คือ
เขาจะคิดถึงหนูหรือเปล่าอ่ะพี
อ๋อก็เห็นว่าคิดถึงอยู่นะล่าสุดเจอหลานมา
่ หลานมากครับผม
ค่ะ
ก็เนี่ยรอบิวกินกลับมาครับผมก็เตรียมซ้อมคอนเสิร์ตกับเธออยู่นะ
อ๋ออ่ะปล่อย teaser
Teaser ครับ มันแสบก็จริงๆคอนเซ็ปต์ของงานนี้คือ Double Trouble แหละครับผมนะครับว่าแบบ สนุกคูณ2ซ่าคูณ2อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆมัน represent ความเป็นแบบตัวพีกับกินที่แบบเหมือนพอเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือน energy มันก็แบบพุ่งขึ้นเป็น double ครับ
ค่ะ
สนุกครับแต่วันนั้นร้อนมากเหมือนแบบเราถ่ายในโกดังกันอะไรอย่างเงี้ยกลางแจ้งแบบโกดังมันอยู่กลางแจ้งมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เหนื่อยครับแต่ว่าโอเคทุกอย่างออกมาผลงานออกมาทุกอย่างก็ happy มาก มันจะยิ่งกว่านี้แขกรับเชิญเยอะมาก
อ่า
เยอะมากๆครับผม
เยอะมาก
เราคัดสรรเองเลยไหม
อะไรครับ
แขกรับเชิญ
spoil หน่อยไหม
ก็แบ่งกันเลือกครับผม part พี่ด้วย part บิวกินด้วย part คู่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ค่ะ
ก็ได้แล้ว คนใกล้ๆตัว
เออ
แฟนแฟนแฟนฝากถามว่าพระเอก
คนที่ชอบ
MV ต่างๆของพี
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน spoil ไม่ได้
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวพี่เบลด่า
เออแล้วคนอยากเห็นแบบว่าพระเอก MV ทุกคนมาอยู่บนเวทีเลย
มาเรียงกันเลยอ่ะ
จดเลย
จดเลย
แม่จดยังโอเคจดแล้วฮะ
ก็ต้องรอติดตามเนาะ
ครับรอติดตามครับยังไงก็ฝากด้วยสำหรับคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกจริงๆที่เราสองคนแบบเหมือนมาทำคอนเสิร์ตคู่ full scale ด้วยกันนะครับผมสำหรับ Billkin and PP Krit Double Trouble Concert ครับ
วอร์มนิ้วรอซื้อบัตรได้เลย
รอซื้อบัตรได้เลยครับ
ค่ะ
จะหมดหรือเปล่าเนี่ย
มีคาถา มีคาถากดบัตรให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ยคาถากดบัตร
อะไรนะครับ คาถากดบัตร
ใช่เขาต้องทำอะไรล่วงหน้าเตรียมตัวไหมลูก
พี่ว่าน่าจะกดกันได้ทันทุกคนนะกลัวไม่เต็มมากกว่า
ต่อ อ๋อ
เราหน่อยเราแฟนคลับหน่อยบางคนอาจจะแบบว่าเออแบบ
กดเลยซื้อเลยเดี๋ยวนี้นะคะ
เรา
ขายตรงเลยครับ
อ่ะได้ถามว่า3เหตุผลทำไมต้องดูคอนเสิร์ต Double Trouble
เพราะว่ามันปังมาก
อ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งปังมาก
แล้วพี่ก็แต่งตัวโปนิดหน่อย
สองสองเป็นตัวโปสามสาม
สามคือพี่กับบิวกินเนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข
อ่า
ชุดเนี่ยเตรียมไว้กี่ชุดลูก
1,500 ชุด ใส่จริง3ชุด
มีคุยกันไหมคะว่าถ้าสมมติแบบเราเปิดขายบัตรแล้วบัตรขายหมดเกลี้ยงเลย
ครับ
สองคนจะแบบทำอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ไหมเอ่ย
ถ้าขายหมดเกลี้ยงทำอะไรเซอร์ไพรส์หรอ
เปิดรอบใหม่
โชว์ดีๆเป็นเซอร์ไพรส์ละกัน
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวบิวกินเนี่ย เขาจะจ้างเครื่องบิน
เออ
โรยตัวเปิด
โรยตัวเปิดงานลงมาเลยเฮลิคอปเตอร์ถ้าขายหมด ภายใน 1.5 นาที
ไม่แน่นะ
1 นาทีครึ่งถ้าขายหมดเดี๋ยวพี่กับกินจะโรยตัวลงมาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ่ะเตรียมตัวโรยตัวเลยเตรียมตัวเลย
อันนี้พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ภายใน30 วิเลยเหรอ
โซเอา
ยากอะเนี่ย โรยตัวก็แล้ว โรยตัวฮอสองลำ
อ่า
คนละลำเลยกระโดดลงมา
ขับเองด้วยไหมขับเอง
ขับเองไม่ได้
พี่แต่ว่าอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาคือค่อนข้างเราทำ feedback จากแฟนๆเรื่องบัตรเรื่องอะไรเราหลายอย่างเหมือนกัน
ครับจริงๆก็พยายามพาวางผังบัตรทุกอย่างครับให้แบบเหมือนเราทั่วถึงกันทุกคนเพราะว่าจริงๆเราไปอย่างเงี้ยด้วยสเกลที่มันใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆก็อยากจะไปเห็นหน้าทุกคนเหมือนกันก็เหมือนกันที่แบบเหมือนทุกคนอยากมาเห็นเราอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามจะ
อืม
เฉลี่ยทุกๆอย่างจัดโชว์ทุกอย่างให้เราได้แบบอยู่ใกล้ชิดกันได้มากที่สุด
อืมอ่ะพี่อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้เหมือนมีโอกาสได้ไปร่วม
แฟชั่น
เดินรันเวย์ Balenciaga เป็นไงบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากแล้วก็คือเหมือนทาง Balenciaga ติดต่อมารอบแรกอย่างตอนแรกเลยเขาติดต่อมาไปดูโชว์แล้วก็
อืม
ผ่านไปประมาณ week นึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยากได้เราไปเดินด้วยในโชว์ได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบโอกาสที่ดีมากๆเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับก็เลยตัดสินใจไป
ถือว่า เซอร์ไพรส์แฟนๆมากๆเพราะว่า
ครับ
ทุกครั้งเราจะไปแค่นั่งชม
ใช่ใช่ใช่ครับก็จริงๆแบบเหมือนเราประทับใจมากกว่าที่เราแบบได้ไปร่วมงานกับแบบเหมือนแบรนด์แฟชั่นระดับโลกด้วยแล้วก็จริงๆเหมือนแบบวิธีการทำงานต่างๆอะไรเงี้ยที่เราได้เห็นที่เราได้แบบเจอมาอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยแบบมันถือเป็นประสบการณ์การทำงานอีกอย่างหนึ่งแล้วกันที่แบบเออเรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่เราได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในโชว์นี้ครับ
อืม
คนไทยคนแรกอีกแล้วเหรอ
อืมคนแรก
ก็ดีใจครับดีใจดีใจมาก
ได้กระทบไหล่ใครบ้างไหมคะที่ได้เจอ
ไม่ได้กระทบใครเลยพี่
ไม่ได้ไปตกใครมาหรอก
เออ
เออแบบว่า
คลิปเคิร์ฟอะไรตรงนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
มุมกล้อง
อ่า
หนุ่มจงหนุ่มจีนเราไม่ได้ไปแบบว่าตกเขามาใช่ไหมคะ
แต่ก็
ไม่รู้เรื่องเลยคุยกับเขาก็ไม่พูดภาษาจีนได้นิดหน่อย
อ่า
พูดได้นิดหน่อยเจนนี่ฮาว
เออ
我爱你吗
เออ หลาย
เราถามเขาจริงเหรอ
อะไรนะครับ
ถามจริงเขาไหม
ไม่ทำ
หลายคนคือเอาไปเป็น
เจอกันที่จริงเจอกันแบบว่าอย่าง แบบเพื่อนๆละกันนะเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ที่จริงเจอกันบ่อยครับผมจริงๆไปโชว์ตั้งแต่เจอตั้งแต่กูตูรอบที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราได้ไปร่วมแฟชั่นโชว์หลายๆรอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสเจอหลายๆคนอะไรเงี้ยบางคนก็แบบวนกลับมาเจอกันบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกๆคนน่ารักมากแล้วก็ทุกคนแบบ
อ่า เออ
nice แล้วก็ friendly กับพีมาก
เออหลายคนจะเอาไปเป็นมีมแบบว่าโปรยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
ๆทำไม่เป็น
เออพี่กันโปรยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
เราจะทำมันทำยังไง
<laughs>
อะไรนะครับ เขารอหนูเองนะ
เออ
ไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เรียกได้ว่าแบบเพื่อนๆเยอะจนแบบ connection คือทะลุจักรวาลไปแล้วพี่พี
ดีใจครับก็ดีใจเหมือนพอทุกครั้งที่เราได้ทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ๆไปเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยพี่ใหม่ๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบเรารู้สึกว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมาแบบว่าได้มีโอกาสมาเจอแบบกระทบไหล่หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบศิลปินฝั่งเกาหลีฝั่งจีนหรือว่าจริงๆอีกหลายๆประเทศเลยอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจทุกๆครั้งที่ได้ไปนะครับ ก็คือฝนตกลงมาบอกว่าไม่ได้ plan ไว้เลยครับผมแต่ว่าจริงๆพี่ว่ามันก็ได้อีกอารมณ์นึงนะพี่ว่ามันได้ความ dramatic เข้ามาด้วยสำหรับโชว์นี้ด้วยแล้วก็กลัวลื่นอยู่เหมือนกันครับตื่นเต้นตื่นเต้นมาก สูงมากครับรองเท้าวัน18 เซน เครียดเครียด เพราะว่ารันเวย์มันไกลมากครับผมรันเวย์มันยาววัน400 เมตร
อืม
แต่มีโอกาสเห็นไหมมีคนล้อเลียนคุณนะวันนั้นหลายมากเขาล้อเลียนเราตอนที่เราเดินบน
อะไรนะครับ เห็นแล้วจะมาทำอย่างนี้ไม่ได
เอ้อเราจะเป็นพีพีกฤษฏ์แบบนี้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เพราะเราเผื่อนกันไม่ได้
เออ
เดี๋ยวรอดูภาพที่มิลานเลย
เออ
มันจะออกมาเป็นยังไง
เดี๋ยวรอดูเลยเนาะ
เออ
ได้ครับผมก็ฝากเป็นคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Double Trouble Concert นะครับ Billkin and PP Krit ครับ แล้วก็จริงๆมีผลงานใกล้ๆแล้วแหละ เดี๋ยวทุกคนก็คงได้รู้กันแล้วครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เร็วก็เร็วๆช่วงนี้ประมาณนี้ เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเร็วแบบเร็วแล้วก็เลื่อนแล้วก็เร็วแล้วก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอยากให้คุณรอติดตามครับเป็นมีหลากหลายโปรเจกต์ดีๆ ให้ทุกคนได้คอยติดตามกันครับ
โอเคค่ะ